มาต่อกันที่ข้อ เอ สอง ข้อที่สี่ หรือว่าข้อ Bowls นั่นเองครับ ข้อนี้หลายคนบ่นกันมากเลยว่า อุ้ยทำไงก็แบบทำไม่ทันนะ โจทย์ข้อนี้มันอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ไม่เข้าใจนะครับ คือจริงๆข้อนี้เป็นข้อที่บอกเลยว่าไม่ยากเลยนะครับ แต่ว่าต้องใช้การสังเกตเนาะ ก็คือถ้ารู้เนี่ยจะรู้สึกว่ามันง่ายมากๆเลยนะครับ โอเค ไปดูโจทย์กันก่อนนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง มีชามที่ต้องเก็บเพื่อเตรียมล้างจำนวน n ใบ อ่ะ มีชาม n ใบเนาะ ชามทั้งหมดเนี่ยอาจจะมีขนาดที่ไม่เท่ากัน ในการเก็บชามโดยการซ้อนกันนั้น ถ้าชามด้านบนมีขนาดเล็กกว่าชามด้านล่าง จะทำให้กองชามนั้นไม่ล้มลงง่าย และตามที่ทราบกัน ถ้ากองชามล้ม ชามก็คงจะแตกตายไปแน่แท้ คุณได้รับข้อมูลขนาดของชามเป็น n ใบ เป็นจำนวนเต็ม n จำนวนนั่นแหละ จำนวนเต็มเหล่านี้จะแทนขนาดของชาม ค่าที่มากกว่าแสดงถึงชามที่มีขนาดใหญ่กว่า ให้หาว่าถ้าจะนำชามมาซ้อนกันเป็นกองเนี่ย โดยที่ในแต่ละกองชามเนี่ย ด้านบนเนี่ยจะต้องมีขนาดเล็กกว่าชามด้านล่างเสมอเนี่ย จะต้องใช้จำนวนกองที่น้อยสุดกี่กอง เนาะ ไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ ก็คืออันเนี้ยเป็นตัวอย่างในโจทย์ที่ให้มาเลยเนาะ เราบอกว่าเรามีชามอยู่ประมาณสิบใบ มีขนาดตั้งแต่ หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด สาม สอง เจ็ด สาม แปด แล้วก็สี่เนาะ เราจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยสามารถเอามาซ้อนกันนะครับ โดยที่แบบมันเรียงกันได้อยู่ประมาณสองกองเนาะ ถ้าจะเรียงให้ดีที่สุดนะครับ แต่หน้าตาเป็นแบบนี้แหละสองกองนะครับ ทีนี้ เออบางคนอาจคิดว่าแบบ เออ เราก็พยายามแบบเอามาเรียงๆเลยไม่ได้เลยแบบวนไปตรงๆเลย พยายามเรียง พยายามเรียงไปเรื่อยๆ ก็คงจะได้ครับ แต่ว่าข้อนี้เนี่ย n เป็นแสนเลยนะครับ ก็คือเราทำตรงๆไม่ได้ขนาดนั้นแล้วกัน ต้องหาวิธีอะไรที่สามารถทำให้มันตอบได้อะโดยที่แบบ เออ อาจจะง่ายๆนะครับ ทีนี้ผมอยากให้ดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวครับ แล้วบอกว่ามี n เท่ากับห้า มีชามขนาด หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าเนี่ย ก็จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรามีชามแบบที่มันเรียงๆกันแบบนี้อยู่แล้วอะเรามาเรียงกันในกล่องเดียวเลยก็ได้ใช่ไหม ทีนี้ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ ถ้าผมมี n เท่ากับสี่ แล้วมีชามขนาด สอง สอง สาม สาม ล่ะ อืม ก็อาจจะเอามาเรียงกันสองกองแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วถ้าผมเพิ่มชามมาอีกใบหนึ่งที่มีขนาดสามล่ะ กลายเป็นว่าผมเนี่ยจะต้องเรียงกองเนี่ยถึงสามกอง เริ่มเห็นอะไรไหมครับ จริงๆแล้วถ้าเรามองดูนะครับ ถ้าเราให้ชามเนี่ยมีขนาดสามจำนวนห้าใบเนี่ย เราต้องจำใจครับ เรียงมาทั้งหมดห้ากองจริงไหม เพราะว่าเราไม่สามารถเอาชามในที่มีขนาดเดียวกันเนี่ยมาวางทับกันได้นะครับ แบบนี้ถือว่าไม่ได้เนาะ เราจะต้องเอามาวางเรียงกันห้ากอง เห็นอะไรไหมครับ จริงๆแล้วครับ จริงๆแล้ว จำนวนกองที่เราต้องแบบเอาชามมากองกันอ่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับ จำนวน ของตัวเลขที่ซ้ำกันหรือเปล่า อย่างเช่น ไอ้ข้อเนี้ย สองสองสามสามเนี่ย เอ้ย ชามที่มีขนาดสอง มันก็ซ้ำกันสองใบ ชามที่มีขนาดสาม ก็ซ้ำกันแค่สองใบ งั้นแปลว่าเราก็สร้างสองกองก็พอ อีกตัวอย่างหนึ่งเนี่ย พอเรามีชามขนาดสามเนี่ย ซ้ำกันสามใบ เราก็วางแค่สามกองก็พอ จริงไหม เพราะว่าสามเนี่ยมันซ้ำกันสามตัว แปลว่าเราต้องแยกสามกองอยู่แล้ว หรือถ้าเรามี ชามขนาดสามเนี่ย ซ้ำกันถึงห้าใบ เราก็ต้องจำใจแยกเป็นห้ากองอยู่แล้ว ถูกไหมครับ จริงๆแล้วข้อนี้เนี่ย เราแค่ต้องนับ จำนวนตัวเลขที่มีค่าซ้ำกันเนี่ยที่มากที่สุดเท่านั้นเองเนาะ คอนเซปต์ก็จะประมาณนี้ครับ โดยที่เราเนี่ยสามารถเขียนเป็น pseudocode ได้ประมาณนี้แหละ เขาบอกว่าชามเนี่ยจะมีขนาดไม่เกินสามร้อยอยู่แล้ว เราก็อาจจะจองตั้งแต่ศูนย์ถึงสามร้อยอะไรเงี้ย เก็บค่า max ไว้สักตัวหนึ่ง รับค่าเข้ามาใน array เรื่อยๆ นับตัวซ้ำกันนะครับ แล้วก็ตอบว่า เอ้ย ตัวที่ซ้ำกันที่มากที่สุดเนี่ย มีจำนวนแบบ มีจำนวนกี่ใบ เท่านั้นก็พอนะครับ สำหรับข้อนี้ก็ประมาณนี้ครับ